แผนภาพความคิดนะคะ เป็นการแสดงความรู้โดยใช้แผนภาพ คือนำข้อมูลความรู้ ข้อเท็จจริงมาจัดเป็นระบบ สร้างเป็นแผนภาพ หรือจัดความคิด โดยนำหัวข้อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มาแยกเป็นหัวข้อย่อย แล้วนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพค่ะ ขั้นตอนการสร้างแผนภาพความคิดมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง กำหนดชื่อเรื่อง หรือความคิดรวบยอด ข้อที่สอง ระดมสมอง คิดถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องนั้น แล้วจดบันทึกไว้เป็นคำ หรือกลุ่มคำสั้นๆ ข้อที่สาม นำคำหรือกลุ่มคำที่จดบันทึกไว้ มาจัดกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มเป็นหัวข้อย่อย แล้วเรียงลำดับกลุ่มคำตามความสำคัญค่ะ และวันนี้นะคะครูเบนได้ยกตัวอย่างแผนภาพความคิดเรื่อง ครอบครัวของดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆดูนะคะ ข้อมูลตรงกลางคือชื่อเรื่องหรือว่าความคิดรวบยอดนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะมีหัวข้อย่อยเป็นวงกลมที่สองถัดออกมานะคะ ก็จะเป็นชื่อดาวเคราะห์ต่างๆนะคะ และสุดท้ายค่ะในชั้นนอกสุดเลยจะเป็นคำอธิบายในแต่ละเรื่องนั้นค่ะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดนะคะ เป็นการกำหนดเรื่องที่เขียนให้เป็นไปตามลำดับ ทำให้งานเขียนนั้นมีความถูกต้องและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ